ดูพ่อสมานดูพ่อสมานดูพ่อสมานทำเลย จะกินข้าวแล้วครับจะกินก้อยหมูแล้ว อร่อยไหมครับพ่อสวัสดีครับท่านผู้ชม ส่องหาของกินก็วันนี้มีกับข้าวเด็ดนะครับกินกับพ่อนะครับกับแม่นะครับเนี่ย ก็จะมี ปลาร้าทอดนะครับ มีก้อยหมูครับท่านผู้ชม นะ เรียกได้ว่าสุดเด็ดสุดเด็ดกันจริงๆวันนี้กับข้าวนะครับ นี่นะครับ ก็เลยอยากเรียกท่านผู้ชมกินนะครับเป็นไงครับคุณพ่อสมานอร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อย
เรียกท่านผู้ชมกินข้าวด้วย ครับท่านผู้ชมมากินข้าวครับ ปลาร้าทอดเนี่ยมัน จะออกเปรี้ยวๆนะครับ มันชอบกินนะครับแต่ว่าระวังก้างนะครับก้างเยอะนะครับท่านผู้ชม นะครับ ครับแล้วก็
อ๋อจะต้นเนี่ยสิ
ตามด้วยพริกเม็ดครับ เด็ดมากครับท่านผู้ชม บางท่านก็บอกว่าเอ๊ะ ทำไมกินข้าวต้องมาเรียกครับผมก็เพราะว่า อยากให้ท่านผู้ชมมากินด้วยนะครับ มันอร่อยมากครับผมนี่นะครับ มะเขือต้มแจ่วปลาร้าอย่างเงี้ยแจ่วน้ำปลาร้า อร่อยมากครับท่านผู้ชม เอาแล้วไหมคุณพ่อ ระวังให้ ระวังก้างนะคุณพ่อนะ โอเคดีนะครับ ดูก้างให้ดีเพราะว่าปลาร้าทอดเนี่ยก้างเยอะนะครับท่านผู้ชม หมู ก้อยหมูครับผม ผ้าหมูนะ ดูพ่อสมานดูพ่อสมานดูพ่อสมานทำเลย จะกินข้าวแล้วครับจะกินก้อยหมูแล้ว อร่อยไหมครับพ่อ อร่อย แจ่วมะเขือไหม อ้าว เป็นกับข้าวที่วิเศษมากครับสำหรับวันนี้นะครับ บอกตรงๆว่าอร่อยมากเลยนะครับ ข้าวคลุกน้ำปลาร้าเนี่ย อื้อหือเด็ดเลยนะครับ อร่อยมากครับ
นี่นะมะเขือของหวาน ไม่ได้
อ่ะคุณพ่อทานแจ่วมะเขือแล้วครับ อ่ะ คุณพ่อสมานได้กินมะเขือแล้ว เอ้า อร่อย เอาเลยหมดแล้วเลย เอาหมดแล้วพ่อ เราตักน้ำปลาร้าให้ เอาราดให้ เอาเลย เอาคำหนึ่ง ลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับ อร่อยไหมครับ มา มาท่านผู้ชม วันนี้มีกับข้าวดีก็เลยต้องเรียกกัน มา มา